โถแม่มาลัย อย่าคิดมากไปเลยนะ ร้องไห้มาทั้งวันแล้ว อย่างน้อยเนี่ยแม่บุงาก็ไม่ได้ตายไปซะหน่อย
แม่บุงารอดตายจากการถูกทำร้าย แต่กลับไม่ได้สติ
โถแม่คุณ
นี่ต้องนอนเป็นผักเป็นหญ้า จนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เสียดายน่าจะตายไปให้รู้แล้วรู้รอดฉันจะได้จัดงานฉลอง
นี่หล่อน จิตใจหล่อนทำด้วยอะไรเนี่ยฮะถึงพูดจาแบบนี้ได้
อ้าว ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ก็ในเมื่อฉันรู้สึกสะใจอย่างที่ฉันคิดจริงๆ
คนเจ็บเจียนตาย หล่อนยังพูดจาเยาะเย้ยได้ จิตใจหล่อนนี่มันคงจะดำสนิทจนเกินจะเยียวยาซะละมั้ง
โถแม่มาลัยดูสิร้องไห้จนตาช้ำไปหมดแล้ว น่าสงสารจังเลย ฉันขอโทษนะจ๊ะที่เข้ามาหาเรื่องไม่รู้จักเวล่ำเวลาเดี๋ยวฉันช่วยปลอบใจให้นะจ๊ะ สม น้ำ หน้า ใครถีบกูวะกูเอง เฮ้ย อีมาอะไรอีมาอะไรมึงกล้าตบกูเหรอ มึงเคยได้ยินคำนี้ไหมไม้ล้มข้ามได้ คนล้มห้ามข้ามเว้ย ปล่อยกู ปล่อยกูอีมาอะไรมึงบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย คุณมาลัยคุณมาลัยเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง ปล่อยให้นางลำเพยเจอฤทธิ์ของแม่มาลัยบ้างจะได้เข็ด จะไปไหนก็ไปปะ
เจ้าค่ะ
เธ หากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม